การซื้อขายต้นไม้ออนไลน์ในยุคปัจจุบันเป็นเรื่องที่ปกติมากค่ะ เพราะมีทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย ผู้ซื้อต้องการได้ต้นไม้ที่ตรงปก ผู้ขายก็ต้องทำต้นไม้ให้ได้คุณภาพที่ดี หากทั้งสองฝ่ายมีความจริงใจต่อกัน ธุรกิจนี้ก็เจริญเติบโตไปข้างหน้านะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่ามาแบ่งปันเรื่องการซื้อขายต้นไม้ออนไลน์ ส่งแบบห่อตุ้ม หรือส่งพร้อมทั้งกระถางต่างกันอย่างไรนะคะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยสั่งสินค้าออนไลน์นะคะสำหรับคนที่สั่งอยู่บ่อยๆแล้วก็คงจะรู้นะคะ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็แล้วกันค่ะ การสั่งซื้อของออนไลน์ก็จะมีบริษัทขนส่งต่างๆนำของมาส่งเราถึงบ้าน นับว่าเป็นความสะดวกอย่างยิ่งค่ะ จะมีการส่งอยู่2แบบนะคะ แบบแรกเรียกว่าการห่อตุ้ม การห่อตุ้มคือใช้วัสดุอะไรก็ได้ที่ผู้ส่งคิดว่ามั่นคงแข็งแรง มาห่อรากต้นไม้ ซึ่งถอดออกจากกระถาง แล้วนำมาส่งให้ลูกค้านะคะ นี่เหมือนต้นอะโกลนีมาต้นนี้นะคะ นี่คือแบบห่อตุ้มค่ะ เราจะได้เห็นรากของต้นไม้ชัดเจนนะคะ โดยมีวัสดุปลูกคลุมอยู่นิดหน่อยค่ะ คือรากเกาะติดวัสดุปลูกก็คือขุยมะพร้าวนะคะ ตรงนี้คือขุยมะพร้าว แบบนี้เราเรียกว่าการส่งแบบห่อตุ้มค่ะ การส่งแบบนี้เราจะส่งสินค้าได้จำนวนเยอะขึ้น เพราะว่าน้ำหนักจะเบาค่ะ ไม่มีกระถางน้ำหนักจะเบา แต่ก็เป็นความยุ่งยากพอสมควรนะคะ ในการที่ถอดต้นไม้ให้เหลือแต่ราก และมาห่อหุ้ม ส่งโดยไม่ให้ต้นไม้กระทบกระเทือน หรือกระทบกระเทือนน้อยที่สุด ก็เป็นเรื่องที่ซับซ้อนพอสมควรเหมือนกันนะคะ ต้นอะโกลนีมานี้เป็นต้นที่แข็งแรงอดทนนะคะ ห่อแค่ถุงพลาสติกเขาก็ไม่เหี่ยวเฉาค่ะ แต่ถ้าต้นไม้บางชนิดนะคะ ต้องห่อหลายขั้นตอนทีเดียวนะคะ ต้องใช้ความชำนาญพอสมควรในการส่งสินค้าแบบนี้ค่ะ แบบนี้เรียกว่าส่งพร้อมตะกร้า ส่งทั้งกระถาง แถมแต่ละกระถางนะคะ จะมีห้องส่วนตัวของต้นไม้แต่ละต้น และต้องแพ็คอย่างดี ไม่ให้ต้นไม้โยกไปมาเวลาต้นไม้เดินทางนะคะ ต้องใช้วิธีการแพ็คที่ละเอียดและประณีตขึ้น ต้นไม้จะได้ไม่กระทบกระเทือน เพื่อนๆสังเกตนะคะ ในห้องส่วนตัวแต่ละห้อง ก็จะมีต้นไม้แต่ละต้น ไม่กระแทกกับต้นใดต้นหนึ่งนะคะ นี่ก็ส่งพร้อมกระถางลงตะกร้า ต้นไม้เดินทาง โดยมีตะกร้าใบใหญ่ค่ะ เป็นเสมือนบ้าน และมีกระดาษหรือวัสดุอื่นมาห่อหุ้มอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ดูเป็นห้องส่วนตัว ไม่ให้ล่อแหลมสายตาแก่ผู้พบเห็นมากนัก ที่ก้นกระถางก็มีการยึดโยงไว้อย่างเหนียวแน่นนะคะ เพราะเป็นการเดินทางไกลทีเดียวค่ะ จากเหนือจรดใต้ จากใต้จรดตะวันออก คือหมายความว่าเดินทางทั่วประเทศไทย ไม่ว่าเราจะเป็นผู้ส่ง หรือเราเป็นผู้สั่งสินค้าออนไลน์นะคะ ถ้าเป็นผู้ส่งสินค้าออนไลน์ ก็ต้องพยายามทำพยายามแพ็ค ให้มั่นคง ให้แข็งแรง เพราะหากของถึงมือผู้รับอย่างไม่บอบช้ำ ผู้รับก็มีความพึงพอใจนะคะ เป็นการประเมินการสั่งสินค้าในแต่ละครั้งไป เมื่อคราวยาย่าเป็นผู้สั่งสินค้าออนไลน์นะคะ เจ้าไหน ส่งมาดี ตรงปก หากมีสินค้าอื่นที่เราต้องการ ก็จะสั่งซ้ำค่ะ เพราะถือว่าเจอของจริงแล้ว หากเจ้าไหนส่งไม่ตรงปก โทรไปก็ไม่รับ ไม่มีเหตุผลอะไรมาชี้แจง ก็ครั้งเดียวจบนะคะ ไม่ต่อว่าค่ะ ธุรกิจการซื้อขายแลกเปลี่ยน แบ่งปัน ก็อยู่ในสุภาษิตที่ว่า ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน สุภาษิตนี้ใช้ได้ดีทีเดียวค่ะ แต่ก็มีข้อยกเว้นนะคะเพื่อนๆสำหรับแม่ค้ามือใหม่ การแพ็คของขาดความรอบคอบ ตรงนี้เราก็ต้องให้อภัยนะคะ ประสบการณ์ต่างๆ ก็จะสอนเขาเองค่ะ และทำให้เราเป็นคนที่ให้โอกาสคนอื่นด้วยนะคะ และกว่าเราจะเก่าเราก็ใหม่มาก่อนนะคะ เป็นการเตือนสติตัวเองไม่ให้ลืมตัวด้วยค่ะ ในรูปนี้คือการส่งทั้งถุงดำนะคะ ต้องมีถุงใสมาห่อหุ้มอีกครั้งหนึ่ง แล้วนำวัสดุอื่น มารัดให้แน่นโดยไม่ให้ต้นไม้เสียหาย ก็มีการส่งแบบห่อตุ้ม ส่งในถุงดำ ส่งพร้อมกระถาง ก็แล้วแต่เราตกลงกันนะคะ หรือแล้วแต่ผู้ขาย บอกว่าจะส่งสินค้าแบบไหน เราก็พิจารณาที่เราชอบนะคะ ชอบแบบห่อตุ้มก็เลือกอย่างนั้น ชอบแบบให้ส่งทั้งกระถาง ก็เลือกอีกแบบหนึ่ง เพราะบางคนบอกว่าถ้าส่งมาทั้งกระถาง ไม่ต้องปลูกใหม่เลยเอามาวาง อะไรทำนองนี้นะคะ ก็แล้วแต่เหตุผลของแต่ละคนค่ะ นี้ส่งมาในถุงดำนะคะ ซึ่งในถุงดำก็มีแกลบเผาเป็นวัสดุปลูก เพื่อนๆคะ ต้นไม้มีชีวิต ต้นไม้จะเจริญเติบโตได้ดี ต้องเอาใจใส่ค่ะ ต้องรู้จักเขานะคะ ว่าต้นไม้ชนิดนี้ชอบแดด ชนิดนี้ชอบร่มรำไร ชนิดนี้ชอบน้ำ ชนิดนี้ไม่ค่อยชอบน้ำ มีไม่กี่อย่างหรอกค่ะ เกี่ยวกับต้นไม้นะคะ ก็ย่าย่าคิดว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ในการตัดสินใจสั่งซื้อต้นไม้ในคราวต่อๆไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย